สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับหัวหน้าจรอย CATซิ่งค่ะ และ นู่ ไร้สังกัดดังซึ่งและ บุญรอดดำทีมหนูนั่งตรงมงอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคนค่ะเฮียสามมาแล้ว เอ่อช่วงก่อนเที่ยงป้าตุงอยู่กับเรา ช่วงบ่ายๆเฮียสาก็มา เฮียเนตรก็มาอยู่ด้วยอ่ะ มามามาอยู่ด้วยกัน จะได้อบอุ่น <laughs> จะได้อบอุ่นใช่ไหมคะทุกคนค่ะ เอออ่ะหัวหน้าเริ่มทำการ เคลียร์ เคลียร์น้ำที่เมื่อตอนตอนฝนตกนะทุกคนเนี่ยเนี่ยนะน้ำตอนฝนตกนะนี่ นี่นะดูอะ เนาะเราก็ต้องแบบเปิด เคลียร์คันที่หัวหน้ากั้นน้ำเอาไว้ค่ะเนาะปัดปัด ปัดปัดให้มันดูเรียบร้อย นี่หัวหน้าเปิดแล้วค่ะ ดูอะ น้ำน่ะเสมอแท็กนู่นน่ะทุกคนดูอะ โอ้ถ่วมแท็กเจ้าแคทเลยค่ะ โอ้โห เดินไปได้ไหมเนี่ย เดินไปได้ไหมเนี่ย เดินไปได้อยู่เนาะ ได้อยู่ ไม่ อ่ะไป ตาต้าสายดันก็อยู่ข้างบนนู่นค่ะทุกคนค่ะ ตาต้าสายดัน อ่ะ เราก็มาได้แค่นี้แหละค่ะทุกคนค่ะใกล้สุดแล้วนั่นนี่ไปใกล้กว่านี้ไม่ได้นะ โอ้ อ่าเริ่มปัดขี้เลนแล้วค่ะปัด คัน เพราะว่า งานใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะจบแล้วใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ อ่าหกล้อวันนี้ก็จอดจอดคอยๆพักๆกันไปก่อน เนาะเพราะว่างานมันใกล้จะเสร็จแล้วเราก็อาจจะช้าบ้างเนาะ เออย้วนๆกันไป อืม เดี๋ยวจะให้ชมการทำงานของหัวหน้าจรวยไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋า ตรงนั้นหินนะคะ ทุกคนค่ะนั่นน่ะ หินที่มันเป็นชั้นชั้นชั้นตกตะกรันน่ะอย่างเยอะเลยนะตรงนั้นน่ะดูอ่ะอืดอุ้ย อ้าวอ้าวอ้าว เฮียเนตเฮียเนตนั่งลงเลยค่ะ โอ้โห หัวหน้าจร๊ย อ่ะเฮียสาทีหนึ่ง เฮียสาจะโดนหรือเปล่าเนาะ เฮียสาอยู่นี่ถือว่าไม่ไกลมากนะคะทุกคนค่ะ คอยดู คอยดูว่าเฮียนะเฮียสาจะจะโดนไหมจับตาดูนะทุกคนนะ ลุ้นกัน ลุ้นกัน อ่า เริ่มแล้ว เริ่มเคลียร์แล้ว เอาดูสิ โอ้โห วันนี้ถ้าถ้าใครเข้าไปชมเฮียสาก็จะเห็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะ เข้าไปชมอ่าไร้สังกัดดังซึ่งก็จะเห็นอีกมุมมองหนึ่ง ถ้ามาชมในช่องของนายจร CATซิ่งก็จะเห็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะทุกคนค่ะอ่ะฝากติดตามทั้งสามช่องนี้นะคะหกล้อน้ำกรีนด้วยอ่ะสี่ช่องนะคะทุกคนค่ะเอ้ยท่านใดชอบมุมมองแบบมุมมองแบบไหนเข้ามาชมนะคะและให้กำลังใจเราด้วยนะคะ เนาะให้กำลังใจเราด้วยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะ อ่าอยู่กันยาวๆค่ะวันนี้เพราะว่าหัวหน้าก็คงจะต้องเร่งพยายามเก็บงานให้มันเหลือน้อยที่สุดเพื่อเราจะได้ เสร็จแล้วจะได้ไปต่อเนาะทุกคนเนาะ จะได้ไปต่อ ไม่รู้อ่ะจะไปตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ อ้าวอ้าวเวียงแล้วใครจะโดน ใครจะโดน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ้า เฮียเนต <laughs> เฮียเนตลุ้นว่าเฮียสาจะโดนเฮียสาลุ้นว่าเฮียเนตจะโดนอ้าวเอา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 ลูกที่สอง เฮ้ยโอ้โห เปื้อนตัวเองเลยจ้าจะแกล้งเขาอีเหนาเป็นเองนูเปื้อนจ้ะเปื้อนกระจกเลยจ้ะ มองเห็นไหมล่ะทีเนี้ยไม่มีน้ำล้างอีกต่างหาก นี่ ดู ดูหน้าสิ ดูหน้ากระจกสิเปื้อนเลย โอ้ นี่ค่ะแกล้งแต่เขาอีเหนาเป็นเอง นี่ซัดสเต็มกระจกเลยเมื่อกี้เห็นไหม เอฟ ซี ได้เห็นเปล่า เกี้ยแกล้งเขาอีเหนาเป็นเองอ่ะเว้ย โอ้ ยอมยอมยอม โอ้ <laughs> เอาแค่นั้นเหรอ โอ้โห เอายังยังไม่ลดละความพยายามนะคะทุกคนค่ะ ยังไม่ลดละความพยายาม แสดงว่า เฮียเน่เฮียเน่โดนเฮียสาก็ต้องโดน <laughs> เฮียสา เฮียสาระวังเด้อ เปื้อนไปกี่ชุดแล้วเฮียสาน่ะนะ เฮียสาเปื้อนไปเท่าไหร่แล้ว <laughs> โอ้ สุดยอด เอายัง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  ยัง <laughs> เฮียสาอยู่สูงค่ะทุกคนค่ะพ้นพ้นรอบนี้เฮียสาพ้นนะคะเฮียสาอยู่อยู่สูงกว่า นี่เฮียสาสบายใจแล้ว หัวหน้าจรอยทำอะไรผมไม่ได้หรอกเฮียสาจะพูดอย่างนี้เปล่าเนาะ <laughs> โอ้โห สุดยอด เดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่าถ้าหัวหน้าจร๊ยมาใกล้เจ๊พึ่ง บอกว่าให้อยู่ห่าง จากหัวหน้าจร๊ยประมาณยี่สิบเมตรเฮียสาเฮียสา อ้าว รอบนี้ประสบความสำเร็จหรือเปล่า โอ้โอ้อะ ยัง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 ไม่เท่าไร อ่ะ เราเราต้องขยับห่างจากหัวหน้าจร๊ยเพราะว่า เอฟ ซี เคยเตือนเจ๊พึ่งเอาไว้ ถ้าหัวหน้าจร๊ย เริ่มแกล้งแล้วเราต้องอยู่ให้ไกล เราอยู่ใกล้ไม่ได้ เนาะ เอฟ ซี เนาะ <laughs> โอ้ สนุกสนานค่ะพอได้หัวเราะมีความสุขไปไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะเนาะเจ๊พึ่งก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขไปกับเจ๊พึ่งและหัวหน้าจร๊ยนะคะอยู่ด้วยกันไปยาวๆให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋า เนี่ยดูอะ แต่อากาศร้อนเหมือนเหมือนจะฝนตกอะ อ้าวรอบนี้รอบนี้ใครโดน เฮียสา ไม่ถึงหัวหน้าจรย ไม่ถึงเฮียสาหรอกเฮียสากำลังกำลังกำลังคุยโทรศัพท์อยู่แน่นอนเลย อ้าว พอแล้วมั้งอย่าแกล้งเขาหลายเดี๋ยวเขาจะไม่มาหาเด้ เอ้ยดูสิ กระจกน่ะเปื้อนหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ ไป สิทุก เอาเดินมาแล้วเดินมาแล้ว มาขึ้นตรงไหนล่ะเอาขึ้นตรงนี้แล้วอะ สงสัยจะมาขึ้นตรงนี้ โอเคค่ะเจ๊พึ่งขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามและส่งกำลังใจมาให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ